ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขณะพิธีสมโภชเจดีย์ณวัดแห่งนี้ ในตอนกลางดึกตีสอง มีชาวบ้านพบเห็นแสงประหลาด กลมๆเขียวๆสองดวง สว่างไสวลอยอยู่เหนือเจดีย์องค์นี้ที่นี่คือวัดบุปผารามล้องปู่หม่น ตำบลสันทราย อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ เชื่อกันว่าที่ดินบริเวณวัดแห่งนี้เคยเป็นวัดเก่าแก่ในสมัยพระนางจามเทวี เมื่อราวๆ หนึ่งพัน ปีที่แล้ว และเมื่อราว หนึ่งร้อย ปีก่อนก็ได้มีการขุดพบดอกไม้สวรรค์ที่เชื่อกันว่าเทวดานำมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใต้จอมปลวก ซึ่งปัจจุบันก็คือเจดีย์แห่งนี้ ใครอยากฟังรายละเอียดแบบเต็มๆ ก็ลองย้อนกลับไปฟังในคลิปก่อนๆได้เลยนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปดอกไม้สวรรค์ลงไป ก็ได้เก็บความสงสัยมาตลอดว่าใต้เจดีย์นั้นมีอะไรกันแน่ ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับ feedback จากทางวัดมาว่าคลิปที่ทำลงไปกระแสดีมากๆ คนมาร่วมบุญกับทางวัดเยอะเลย ขึ้นเหนือมารอบนี้ผมก็เลยตั้งใจจะมาอัปเดตการบูรณะเจดีย์สักหน่อย แต่ปรากฏว่ามารอบนี้กลับไขข้อข้องใจเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใต้เจดีย์แห่งนี้ได้ด้วย ใครอยากรู้ว่าเป็นอะไรก็รับฟังในคลิปนี้ได้เลยนะครับประเด็นมีอยู่ว่าหลังจากที่ผมเดินทางถึงวัดล้องปู่หม่นก็ได้กราบทักทายพระอาจารย์ประกรณ์เจ้าอาวาสวัดล้องปู่หม่นและได้ถามข่าวคราวเกี่ยวกับการบูรณะเจดีย์ซึ่งท่านก็อัปเดตเรื่องต่างๆให้ฟัง ในระหว่างนั้นก็มีชาวบ้านคนเก่าคนแก่ท่านหนึ่งแวะมาคุยกับพระอาจารย์พอดี ด้วยความที่ท่านทั้งสองคุยภาษาเหนือกัน ผมก็เลยได้แต่นั่งฟังเฉยๆฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง แต่ดันไปสะดุดหูกับเรื่องราวที่ว่าสมัยก่อนมีลูกไฟกลมๆลอยจากพระธาตุองค์นี้และลอยไปวัดต่างๆ โดยเรื่องมีอยู่ว่าสมัยก่อนที่จะเป็นวัดที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินของชาวบ้านปกติทั่วไป แต่ถ้าว่าใครที่อยู่บริเวณนี้จะกินจะนอนจะปลูกผักผลไม้อะไรต่างๆ ก็จะเจอเรื่องราวแปลกๆ เช่น ป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุทำมาค้าขายอะไรก็ไม่ขึ้น มีปัญหาต่างๆนานา บวกกับบางคืนในสมัยที่ยังไม่มีไฟฟ้า ก็จะมีคนเห็นผีเห็นวิญญาณป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณนี้ทำให้เชื่อว่าที่นี่เป็นสถานที่อาถรรพ์จึงไม่มีใครกล้าเข้ามาอยู่ จนกระทั่งถูกสร้างเป็นวัดก็มักจะมีคนพบเห็นลูกไฟสีเขียวๆกลมๆสว่างไสวลอยจากเจดีย์ไปวัดนู้นวัดนี้ เช่นวัดพระธาตุหริภุญชัย ไปทางวัดพระธาตุดอยสุเทพบ้าง ไปทางวัดพระธาตุดอยคำบ้าง เป็นต้น นอกจากนั้นพระอาจารย์ประกรณ์ก็เสริมข้อมูลด้วยว่าที่ผ่านมาไม่นานมานี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่วัดมีพิธีสมโภชเจดีย์องค์นี้ในยุคของหลวงปู่บุญยืนเจ้าอาวาสรูปก่อน ตอนนั้นมีการสวดเบิกล้านนา ซึ่งเป็นการสวดตั้งแต่เย็นของวันนั้นจนถึงเช้าของวันถัดไป ในขณะที่สวดนั้นเวลาประมาณตีสองก็มีชาวบ้านในหมู่บ้านหลายคนพบเห็นดวงไฟสีเขียวกลมๆสองดวงลอยอยู่เหนือพระธาตุองค์นี้ด้วย เมื่อผมฟังจบก็เข้าใจทันทีเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใต้เจดีย์องค์นี้ ซึ่งสมัยก่อนมีคนขุดพบดอกไม้สวรรค์ที่เชื่อว่าเทวดานำมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใต้เจดีย์และเกี่ยวข้องกับลูกไฟสีเขียวๆกลมๆนี้ จะต้องเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่ถูกดินทับถมจากเหตุน้ำท่วมเมื่อเป็นพันๆปีที่แล้วอย่างแน่นอน และเนื่องจากเป็นถึงพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นของศักดิ์สิทธิ์อย่างที่สุด เทวดาจึงนำดอกไม้สวรรค์มาทิ้งไว้เป็นสัญลักษณ์ว่า ตรงนี้มีพระบรมสารีริกธาตุอย่ามาเหยียบย่ำหรือสร้างอาคารบ้านเรือน ให้สร้างเป็นเจดีย์ครอบทับบริเวณนี้ให้คนมาสักการะกันนั่นเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ผมเองพอได้ทราบดังนั้น ก็ยิ่งรู้สึกปิติใจม มากๆที่ได้มีโอกาสนำเสนอเรื่องราวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และได้ประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้มีโอกาสร่วมบุญบูรณะเจดีย์แห่งนี้ซึ่งเป็นการครบรอบการสร้างเจดีย์นี้ครบหนึ่งร้อยปีพอดิบพอดีอีกด้วยพระอาจารย์ประกรณ์ท่านอัปเดตให้ฟังว่าหลังจากที่ครูบากฤษดาสุเมโทวัดสันพระเจ้าแดงจังหวัดลำพูนท่านเป็นต้นบุญใหญ่และบวกกับที่ผมทำคลิปประชาสัมพันธ์ไปยอดทำบุญที่เป็นเงินโอนเข้าบัญชีรวมแล้วก็ถึง สองแสนสามหมื่นสี่พัน บาทเลยทีเดียวซึ่งได้ชำระค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าแรงช่างและวัสดุอุปกรณ์ในการบูรณะเจดีย์องค์นี้ไปแล้วทั้งหมดตอนนี้เจดีย์ได้ฉาบทา skim coat ซึ่งเป็นคล้ายกาวทำให้โครงสร้างเจดีย์แข็งแกร่งเหนียวแน่นอยู่ได้อีกหลายร้อยปีและได้ทาน้ำยากันชื้นกันเชื้อราเพื่อเตรียมจะหุ้มทองจังโก้แล้วซึ่งในการหุ้มทองจังโก้ครั้งนี้ก็ยังต้องใช้งบประมาณอีก หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทใครที่อยากร่วมบุญบูรณะเจดีย์ที่มีอานิสงส์มหาศาลช่วยให้ผิวพรรณสวยงามทำอะไรก็จะสำเร็จคล่องตัวไปได้เร็วกว่าเพื่อนการปฏิบัติธรรมก็จะก้าวหน้ากว่าคนอื่นก็สามารถร่วมบุญตามบัญชีที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับหรือท่านใดอยากจุดเทียนบูชาเสริมโชคลาภลดเคราะห์สืบชะตาก็สามารถติดต่อเพจวัดล้องปู่หม่นได้เลยทางวัดจะเขียนชื่อนามสกุลและจุดเทียนบูชาไว้ที่หน้าองค์พระเจดีย์เพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมชะตากันด้วยนะครับและสุดท้ายสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์แนวสะพานบุญและบอกบุญแบบนี้ก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสะพานบุญกับทางเพจด้วยการอุดหนุนสินค้าต่างๆใน TikTok Shop ของผมโดยเฉพาะน้ำมันไพลทองที่นอกจากจะผสมน้ำอธิษฐานของคุณแม่บุญเรือนแล้วยังนำไปแช่ในพระเหนือพรมเนื้อไพลทำให้เป็นของอธิษฐานของศักดิ์สิทธิ์ใช้นวดใช้ดมใช้ทากลิ่นหอมเย็นชื่นใจบูชาวันนี้จะมีคาถารักษาโรคแถมไปให้ด้วยอย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะครับผมเมฆวัยรุ่นคล้องพระขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามอนุโมทนาสาธุ